นะครับก็การสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะครับประจำวันที่7นะครับเดือนกรกฎาคมเนาะนะครับวันที่ถ่ายนะครับก็คือวันที่6นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลงวันนี้นะครับตอนประมาณ 5 โมงเย็นนะครับโอเคเนาะนะครับก็มีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็1นะครับมีตู้มาใหม่นะครับก็คือเจ้าตู้นี้นั่นเองนะครับแล้วก็2นะครับมี dungeon มาใหม่นะครับซึ่งเป็น dungeon แจกชุดเหมือนกันนะครับโอเคเนาะนะครับ เรามาดูที่ตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะฮะสำหรับตัวละครนะครับก็เรามาดูที่ skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill ของตัวนี้นะครับก็คือนะครับ1นะครับมันจะมี crit rate นะครับให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับ2นะครับมี heal ให้กับตัวเองนะครับ3นะครับ ตัวละครเนี่ยนะครับมันสามารถใช้แค่คอร์สแดงครับท่านผู้ชมครับคอร์สแดงครับมันจะเป็นใช้ได้แค่ธาตุแสงนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเรามาดูที่ตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะฮะสำหรับเจ้าตัวละครนะครับก็ นะครับเรามาดูที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับก็คำสาบานนะครับคำอวยพรแห่งสาบานนะครับ UGO นะครับ Source skill ของ UGO นะครับมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโพยแป๊บนึงนะครับ skill ของ UGO ครับ UGO นะครับ skill cost นะครับมันจะไปลิงก์ Attack เนาะนะครับก็ UGO นะครับเป็นธาตุแสงครับดาบโล่นะครับก็เป็นธาตุแสงดาบโล่ที่น่าสนใจมากเลยท่านผู้ชมครับ <laughs> อย่าว่าผมโรคจิต <laughs> ขอร้อง นะครับโอเคเนาะนะครับเราดูตัวที่2ครับนะฮะ ตัวที่2นะครับทีเซ่นะครับก็เป็นเด็กนะครับ เป็นทีเซ่นะครับจากใน SAOARS นั่นเองนะครับ การสวดมนต์แห่ง การสวดมนต์นะครับเทศกาลในเทศกาลนะครับ ทีเซนะครับ ทีเซนะครับ skill cost นะครับมันก็จะเป็น cost mana เนาะนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งนะว่าพี่ครับตู้นี้นะครับระหว่างตู้นี้นะครับกับตู้เทพเนี่ยนะครับเราควรเปิดตู้ไหนก่อนนะครับก็ใครที่ยังไม่มีตู้เทพนะครับก็สามารถนะครับไปเปิดหาตู้เทพกันก่อนนะครับก็คือตู้เนี่ยนะครับมัน ใช้คำว่าไม่จำเป็นดีกว่านะครับเพราะว่าตู้นี้นะครับ มันเป็นตู้เสริมเฉยๆนะครับแค่นั้นแหละเนาะนะครับส่วนใครที่อยากเปิดนะครับก็เชิญเลยนะครับก็ ผมไม่บังคับก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตู้เทพนะครับท่านชมนะครับควรมีนะครับติด ID นะครับสักหนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้าตู้นี้นะครับ ตัวเนี้ยใช่ไหมตรงนี้นะครับโอเคเนาะนะครับใครที่ไม่มีนะครับเปิดหาก่อนนะครับเปิดหาให้ได้ก่อนนะครับนะฮะแล้วก็ค่อยมาเปิดตู้นี้นะครับโอเคเนาะถามว่าพี่ครับตู้เนี้ยนะครับมันคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับการเปิดนะครับโอเคเนาะถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าครับเป็นตู้ที่แบบเป็นธาตุแสงนะครับและผมอยากจะบอกว่าทีเซน่ะหายากมากเลยนะครับโอเคเนาะ ทีเซเด็กเนี่ยหายากมากนะครับ UGO โตโร่ ก็หายากเช่นกันนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าน่าเปิดหาไหมนะครับก็ ไปเปิดหาตู้นี้ให้ได้ก่อนนะครับสักหนึ่งตู้นะครับแล้วก็ค่อยมาเปิดหาตู้นี้ก็ได้ครับโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ dungeon แจกชุดนะครับก็เป็นชุดนะครับของ UGO นั่นเองนะครับเป็นชุดธาตุแสงนะครับที่มาในอีเวนต์นะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าอีเวนต์พวกนี้ครับนะฮะเป็นอีเวนต์นะครับที่แจกพวกแบบไออุปกรณ์นะครับไอพวกทรัพยากรดีนะอันนี้นะครับก็จะเป็นดาบของอลิสนั่นเองนะครับเป็นดาบของอลิสนะครับธาตุดินนะครับเป็นดาบของอลิสตัวนี้นะครับโอเคเนาะนะครับเป็นดาบของอลิสธาตุดินนะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์เก็บชุดนั่นเองนะครับก็จะเป็น อันนี้นะครับเป็นเหมือนกับ สร้อยคอเนาะนะครับนะฮะ เป็นสร้อยคอดีกว่านะ ครับเป็นสร้อยคอของทีเซนะครับอันนี้ก็เป็นชุดของ UGO นะครับโอเคเนาะนะครับ นะครับก็เรามาดูที่ความสามารถนะครับของชุด UGO กันดีกว่านะครับชุด UGO นะครับก็บวกนะครับ MP นะครับธาตุแสงนะครับให้ 3% นะครับแล้วก็บวกนะครับธาตุแสงนะครับ Attack นะครับให้กับ บวก Attack 2% นะครับให้กับธาตุแสงนะครับโอเคเนาะนะครับส่วน สร้อยคอทีเซนะครับก็นะครับ บวก 30 นะครับCovery นะครับให้กับธาตุให้กับธาตุแสงนะครับแล้วก็บวก Attack นะครับอีก 8% นะครับโอเคเนาะนะครับก็เป็นตู้ที่แบบว่าน่าจะน่าสนใจที่สุดเลยนะครับโอเคเนาะนะครับเอาเป็น dungeon สินะครับเป็น dungeon ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการแจกชุดนะครับก็ใครที่ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับโอเคนะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอีเวนต์นะครับก็อีเวนต์นะครับถึงวันที่ มันมีบอกไหม แป๊บหนึ่งนะครับอีเวนต์นะครับแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ นะครับ อันนี้เป็นดาบอลิสเนาะนะครับ ก็อ่ะฮะเรามาดูความสามารถพิเศษของดาบอลิสกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ดาบอลิสนะครับก็คือนะครับบวก Attack นะครับให้กับอลิสนะครับอีก 10%นะครับ แล้วก็นะครับ เมื่อดาบตัวนี้นะครับสวมใส่นะครับให้กับตัวละครธาตุดินเนาะนะครับ MP นะครับมันก็จะลบนะครับ 10%นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละครนะครับที่ได้ buff นะครับจาก dungeon นี้นะครับ ก็คือจะเป็นเจ้า 2 ตัวใหม่นะครับ ก็คือ UGO กับเจ้า TC ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง buff มันจะคูณ 2 นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ ส่วนอีเวนต์นะครับถึงวันที่ 31 เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ที่นานเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น quest อันนี้ก็เป็นM1 นะครับM1 นะครับในการเปิดนะครับก็อ่ะฮะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับนับเวลานะครับไป 7 ชั่วโมงนะครับหลัก7 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็ 23 นาฬิกานะครับ 23 นาฬิกาของบ้านเรานะครับ ก็คือตอน 6 โมงเช้านะครับของวันที่ 7 นะครับ โอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้นับเวลาไปข้างหน้านะครับ 7 ชั่วโมงนะครับ โอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนท์ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มีการแจกชุดนะครับของเจ้า ตัวเหล็กตัวเด็กนะครับ ไอเจ้า มันมีให้ดูไหมครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีการแจกชุดนะครับ เจ้าชุดของคิริโตะนะครับ ตอนเด็กเนาะนะครับ เดี๋ยว มีไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ดูแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นอีเวนต์ login ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มั้งนะครับ moment อ๋อ ใช่ไหมเออนี่นี่นี่ครับ อันนี้ ใช่เปล่าวะเออใช่ใช่ใช่นะครับ อันนี้นะครับเป็นการแจกชุดนะครับของเจ้า คิริโตะเด็กนะครับ ซึ่งอีเวนต์นะครับมันก็จะมานะครับในทุกๆนะครับ1อาทิตย์นะครับ ก็คือเป็น ก็คือมันจะอัปเดตนะครับมาในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง quest อะครับคือมันเริ่มแล้วนะครับโอเคเนาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยว quest นะครับ เดี๋ยว quest ของเจ้าคิริโตะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการทิ้ง ทำการเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับโอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับนะฮะสำหรับเจ้า อีเวนต์การอัปเดตครั้งนี้เนาะนะครับฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ใครที่มีคำถามนะครับสงสัยอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับโอเคครับบ๊ายบายก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม